กลุ่มวัยรุ่นนักสู้ที่มีฝีมือหลากหลาย ทั้งมวยไทย กังฟู เทควันโด บีบอย คาโปเอรา รวมตัวกันอยู่ในทีม Fighting Club พวกเขาฝึกฝนกันมายาวนาน และในที่สุดก็ได้รับคัดเลือกให้ไปโชว์ความสามารถในฮอลลีวูด นี่คือฝันที่เป็นจริง ทั้งทีมมารวมตัวกันที่บ้านพักในป่าริมเมืองเพื่อฉลองความสำเร็จ ทุกคนมีทั้งรอยยิ้ม ความหวัง และมิตรภาพ เสียงหัวเราะปะปนไปกับแอลกอฮอล์เบาๆ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ คืนนี้ฝันจะกลายเป็นฝันร้าย ทันใดนั้นไฟดับพรึบ เสียงระเบิดดังขึ้นจากรอบทิศทาง กลุ่มนักฆ่าปริศนา แต่งตัวแนวทหาร หน้ากากเต็มหน้า พร้อมอาวุธครบมือ บุกเข้ามาโจมตีทุกคน สมาชิกในทีมบางส่วนโดนจับตัวไปในพริบตา ความตื่นตระหนกและความสับสนถาโถมใส่พวกเขาทันที นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ เมื่อรู้ตัวว่าถูกจับมาเล่นเกมฆ่าจริงเจ็บจริง พวกเขาถูกบังคับให้ต่อสู้กันเอง และสู้กับนักฆ่ารับจ้างที่ทางเบื้องหลังจ้างมา เพื่อถ่ายทอดสดไปให้เศรษฐีทั่วโลกที่กำลังพนันว่าใครจะรอดใครจะตาย ทีละคนถูกปล่อยไปในฉากต่อสู้ต่างๆ โกะมวยไทยเจอกับมือนีดมือโปร ต้นคาโปเอราปะทะกับนักฆ่าชุดเกราะ ซัน เทควันโด เจอมือสไนเปอร์และกับดักระเบิด แต่ละฉากบู๊จัด เตะ ต่อย กระโดด ตีลังกา กระแทกของจริง ไร้ stunt คือจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ ระหว่างการต่อสู้ พวกเขาค่อยๆ รวบรวมเบาะแส จนเริ่มสงสัยว่าการหักหลังนี้มาจากคนใกล้ตัว และในที่สุดก็พบว่าโค้ชของพวกเขาและผู้จัดงานฮอลลีวูดร่วมมือกันจัดฉากนี้ทั้งหมด เพื่อหาเงินจากการพนันใต้ดิน แรงแค้นปะทุ ทีม Fighting Club ตัดสินใจรวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อล้มเกมบ้าๆนี้ให้พัง พวกเขาเข้าไปในฐานของกลุ่มนักฆ่า เจอบอสใหญ่ที่ต่อสู้โหดข้นเทพ เช่น นักฆ่าหน้ากากกะโหลกที่ใช้ขวานคู่ มือปราบนินจาที่เคลื่อนไหวเร็วรอเงา รถบรรทุกไล่ชนกลางโกดังไฟลุก บู๊มันแบบไม่หยุดพัก พวกเขาต้องเสียสละ สูญเสีย และต่อสู้จนเลือดท่วมจอ โค้ชถูกจับได้และเผยว่า แค่เด็กพวกนี้ไม่มีใครจำได้หรอกว่าพวกมันเคยมีฝัน แต่พวกเขาแสดงให้เห็นว่าเราจะไม่ยอมแพ้แม้ต้องตาย ซีนสุดท้ายพวกเขาร่วมมือกันล้มโค้ชและนักฆ่าทั้งหมด ระบบถ่ายทอดสดถูกถล่ม พวกเขารอดออกมาในสภาพสะบักสะบอม แต่ใจไม่แพ้ แม้จะไม่มีใครได้ไปฮอลลีวูด แต่พวกเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเอง ได้มิตรภาพ และได้ศักดิ์ศรีกลับคืน เสียงหัวเราะเบาๆกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะฝัน แต่เพราะพวกเขารอดมาได้จริงๆ